ค่ะทุกคน ฮัลโหลอุ้ยมีแอคโครด้วยค่ะ จริงๆอันเนี้ยไม่ได้ลืมเนื้อนะ แต่กันไว้ให้สบายใจเฉย เอาเผื่อไว้นะคะ โอเค เพลงที่จะร้องวันนี้ก็นิดได้เปิดให้ request กันเข้ามาแล้วนะคะ คือขอมาเยอะมากเหมือนมินิคอนเลยเนทก็แบบโอ้โหตายแล้ว จะเลือกเพลงอะไรดีก็เลือกคัดเลือกเพลงที่คนขอเข้ามาเยอะที่สุดละกันนะคะ ถ้าใครที่ขอเพลงไหนเข้ามาแล้วอาอาจจะไม่ใช่เพลงตัวเองที่ตัวเองขอนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็ฟังเน็ตร้องเพลงเพราะๆให้ฟังละกันนะคะ โอเค พร้อมหรือยังคะ เชื่อว่าเพลงพวกนี้จะร้องกันได้แน่นอน ยังไงก็ช่วยเน็ตร้องด้วยนะคะ โอเค มา ขอดูมือได้ไหมคะ โอเค น่ารักมาก แอบเก็บเอาไว้บอกใครไม่ได้ทั้งนั้น ทั้งทั้งที่ฉันรักเธอรักเธอกว่าใคร ใจเอ่ยยิ่งห้ามเท่าไหร่ ยิ่งฝันไปไกล ไม่ยอมเชื่อฟังสักที เธอมีเจ้าของก็มองเห็นอยู่เสมอ แล้วไงยังเผลอคิดถึงเธอมากอย่างนี้ ช้ำไหม หัวใจตัวดี กอดหมอนทุกที มีเพียงน้ำตาปลอบใจเสียงมา ว่าเอื้อมคว้าเพียงเงา เธอรู้หรือเปล่า ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ปลายทางตอนจบของหัวใจ จะเป็นอย่างไรเจ็บแค่ไหนไม่รู้เลย นะคะขอดูมืออีกครั้งค่ะ เพลงนี้ใครร้องได้รู้อายุเลยนะคะ แต่ไม่ต้องกลัวค่ะ ร้องดังๆได้เลย เธอมีเจ้าของก็มองเห็นอยู่เสมอ แล้วยังยังเผลอคิดถึงเธอมา อย่างนี้ ช้ำไหม หัวใจตัวดี กอดหมอนทุกที มีเพียงน้ำตาปลอบใจมาหวาดผวา เอื้อมคว้าเพียงเงา เธอรู้หรือเปล่า ว่าฉันรักเธอแค่ไหน ปลายทางตอนจบของหัวใจ จะเป็นอย่างไรเจ็บแค่ไหนไม่รู้เลย จะเป็นอย่างไรเจ็บแค่ไหนก็ยัง รักเธอ ขอบคุณนะคะสำหรับเตียนะคะอ๋อใส่ผิดค่ะขอโทษค่ะ ขอบคุณค่ะ